ว่าเขาจะยังไง ต้องคุยกับคุณแม่ก่อน ครับผม พี่ตามสวัสดีครับ พี่อามสวัสดีครับ
อ๋อเต้ยเขาเป็นพ่อตา
ใช่เจ้าภาพเขาเดินมาบอกว่าคนดูขอ ลูกเขยฮะเออ ฮะ ขำ เขาบอกว่าคนดูอยากดูอะไรสนุกสนุก แต่ไม่รู้ว่าลิเกรวมดาวมันเกิดเรื่องอะไรไป บัลลังก์อะเหรออ๋อ นะทุกคน เดี๋ยวผมคุยกับคุณพิสมัยให้ถ้าอยากทุกคนอยากดูทุกคนต้องช่วยกันดันนะดันให้ครบ100ใบแดงได้ครบ100ใบแดงในรอบนี้นะตอนนี้100ที่2เราได้7เราได้330ใบแดงแล้วเราขาดอีก70ใบแดง น้องออยไม่ได้ลาครับน้องออยอยู่ครับน้องออยมาจ้าเราได้เท่านี้แล้วว่ะทุกคนงั้นทุกคนต้องช่วยดันกันต่อนะขอ70ใบแดง ขอ70ใบแดงทุกคนช่วยกัน เชื่อผม ขอ70ใบแดง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเด้อในพื้นที่มันจัดเนี่ยในสถานที่ที่มันจัดไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบร้อยของเราอย่าลกงี้ ฝั่งโน้นเดี๋ยวเคลียร์ด้วยนะ แล้วตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเอาไว้ข้างล่างหมดเลยครับผม สวัสดีครับ ใช่ครับค่าไลค์ครับผมเนี่ยคือที่ผมมา donate อ่ะผม donate ค่าไลค์ทุกคนผมไม่ได้ donate รางวัลให้กับตัวเองเลยนะวันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารางวัลค่าไลฟ์สดนะครับตอนนี้ค่าอีก70ใบแดงครบ200
ที่ออกใครวะ
ไอ้ที่ออกกับพ่อไง เออใช่ที่ออกกับพ่อ เออ
แต่พ่อ
ใช่ เดี๋ยวรอคุณพี่สมัยเขา confirm ก่อนว่ายังไง พี่โจพี่นาวเขาฝากอะไรไว้เขาไม่ได้ฝาก
แนท
เอ้า นี่แม่
ไม่รู้ป่ะ
เขาคนดูขอไปอยู่ เออเดี๋ยวบอก ครับพี่ขอบคุณครับ หิวข้าวปะ หิวข้าวไหม หิวเหมือนกันเนี่ย เขาสะดวกแต่ว่าบางท่านอาจจะสะดวกหรือว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกเอางี้นะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้เท่านี้พอ เท่านี้พอคือตอนนี้มันได้100อันนี้เอาให้ได้3 4 4 3 12 4 4 16ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปแล้ว1แดงขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ ขอบคุณคุณโรสครับผมขอบคุณ แดงอันนี้ก็จะเป็น134ครับ134ทุกคน134 134 134 136แล้วครับขอบคุณคุณหญิงครับ136ครับผม136ครับ138แล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนอีก2ใบแดงไป140แล้วทุกคนอีก2ใบแดง ไม่ต้องไปกินเหรอ ขอบคุณคุณพี่นานาครับผม138แล้วทุกคนอีก2ใบแดงครบ140ครับ แสดงครับตอนนู้นถึงช้าหน่อย ถ้าคนดูเขาอยากดูอ่ะก็น่าเล่น ครับผม
อยากดูความสามารถนั่นแหละว่าใคร
มันก็ถ้าทุกเรื่องแหละพี่ถ้าคนดูเขาอยากดูเลยตามใจคนดูอ่ะ
คนดูชอบไปขอจะภาพ นะจะว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นั้นแหละ
<laughs> 140แล้วครับทุกคนครับผม เยี่ยม14,000แล้ว ทุกคนไปกันต่อครับผม140ครับ ครับ ฮะ เพื่ออะไรพี่เบิร์ด อะไร ของพี่เบิร์ดเหรอ ไปดูดิไว้ตรงไหนผมไม่รู้ ไปดูเลย ฮะ พี่เบิร์ด ไม่ของพี่ พี่เบิร์ด สวัสดีครับ ฮะ ทำไม เดี๋ยวบอก ขึ้นมาด้วยเหรอ น้ำ
แม่เมื่อคืนธรรมดาดีปะล่ะ โอ้โหขาไป ทางกันเลย แบบ ทางแม่ดูว่าทางแบบนั้นไอ้ยักษ์ผีโผล่มาแฮ่อย่างเงี้ยไม่ตกใจ
จริง
นะถ้าผีแล้วมาว่าแแบบวิ่งไล่ตามรถอะไรเงี้ยไม่ตกใจหรอก ทางแม่งน่าโดนผีหลอก
ขอบคุณครับ
ฉีดตูดไง
141ใบแดงแล้วครับทุกคนครับผมไปได้ให้ถึง150ใบแดงทุกคนเร็ว141แล้วทุกคน141แล้ว
ฮะ แค่อย่างนี้ไง ฉีดอย่างเงี้ยไอ้ตัดเปลี่ยนกางเกง
เอาตังค์ไปซื้อไปบอล เดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อไป
เอาน้ำอะไร
ฮะเงินเดิมเอาไป เอาตังค์ไปซื้อไป ฮะ ที่เขาจะขำไม่ใช่ว่าคือเรื่องอ่ะแม่ผมจะบอกว่าเรื่องอ่ะมันเรื่องมันเป็นเรื่องขำมันก็ขำอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่า แม่อยากให้เล่นหรือเปล่าเท่านั้นแหละ <laughs> ติดอยู่แค่นี้แหละ สวัสดีครับ บอลซื้อเพื่อสองคนเลยเด้อ ซื้อเพื่อ อ๋อเอาซื้อเพื่อแม่พี่ด้วยซื้อเพื่อแม่พี่ด้วย อ๋อ ขอบคุณครับ ใช่เหรอ อ๋อ มาเท่าไหร่
ป้อม วางไป ทางแบบ ถ้าผีหลอกอ่ะไม่แปลกใจอ่ะก็คือผีไม่หลอกมันแปลกใจหน่อย
141ทุกคนครับ141ใบแดงแล้วทุกคนไปกันต่อครับผมให้ครบ150ครับทุกคนครับไปกันต่อครับ
เข่าลงด้วย
ค่าไลฟ์สดให้กับยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ
ฝนตกใหม่ๆมันก็เป็นละอองเป็นฟอง น่ากลัว
บรรยากาศเลย
น่ากลัว
เป็นผีเลย
แล้ว อ่ะ แล้วมันลงไปมันเป็นเขาอ่ะมันเป็นเขาอ่ะมันลงเขาเนี่ย
สวัสดีครับคุณ
ตอนนี้เหรอ นี่แทนผมพอ เดินมาเต็มเลย